สำหรับลำนี้เป็น เครื่องบินจากเศษไม้ นะครับตั้งชื่อว่า เครื่องบินจากเศษไม้ EP5 นะครับเป็นลำที่ 5 ที่ได้จากเศษไม้นะครับ จุด ที่มันต่างจากพวกก็มีที่หางชุดพวงหาง จะล้อมาจาก ของสลังเกอร์ A6 นะครับที่แผ่นหางดิ่งอยู่ข้างล่าง นะครับ ข้างหลังก็จะมีลิฟต์ ของแผ่นหางระดับ นะครับ ไม้ก็เอาเศษๆมาต่อกัน ไม้อาจจะคนละขนาดนะครับ ใบพัด ก็ทำมาจากกระป๋อง นะครับ ท่อ เอามาจากการกระตันบัตรอันเล็ก ลวดก็ลวดสปริงนะครับ ยางเส้นนี้น่าจะ1/20ถ้าเรามี1/16ก็จะพอดีนะว่าน้ำหนัก น่าจะประมาณ 4-5 กรัม 4 กรัม 5 กรัม เสาปีกก็ ความสูงก็เกือบๆกับ เท่ากับใบพัด ตรง ใบของกลีบใบนะครับ สูงต่างกันก็เดี๋ยวค่อยดูตอนที่เรายกหางเท่าไหร่หรือไม่ก็ปรับแผ่นหางระดับเท่าไหร่ แล้วค่อยปรับเอา ครับ ปีกกลาง15 นิ้วกว้าง3 นิ้ว นะครับผมใส่ท่อนะท่อกระดาษตรงนี้ เนื่องจากว่า พื้นที่เก็บไม่พอนะครับเราต้องถอด ใบถอดปีกเก็บแยกกันก็จะได้ประหยัดพื้นที่ถ้าเราทำเล่นที่บ้านก็ไม่ต้องทำเหมือนผมก็ได้นะครับ การที่เราติด เสาไว้กับลำตัวกับติด บนปีกมันต่างกันไอ้ปีกมันต่างกันยังไง ถ้าติดลงตรงลำตัวนี่นะครับเราจะถอด ปีกออกมาซ้อนๆกันได้ นะครับ อันนี้ก็เวลาเก็บลำตัวก็เยื้องๆกันได้นะแต่ถ้าเกิดเราเอาเสาใส่กับปีกเลยนี่เวลาเก็บก็จะถ้าเกิดไซส์เท่ากันก็จะใส่กันซ้อนกันไม่ได้ต้องขยับขยับนะครับ พอขยับก็ต้องเจอนี่ก็จะลำบากในการเก็บนิดนึง นะครับ คราวนี้การที่เราใส่ท่อก็ต้องข้อควรระวัง ก็ต้อง ติดแล้วให้มันตั้งได้ฉากนะครับ ก็ต้องมีไกด์ให้ต้องหา ไกด์กันบัดเสียบเข้าไปในท่อแล้วก็ติดนะครับให้มันได้ตามแนว นะครับ ส่วน CG จะเป็น ตรงกึ่งกลางหรือขยับมา 1/3 ของฝั่งแผ่นหางชายหางข้างหลังก็แล้วแต่เรานะครับ ขึ้นอยู่กับว่า มุมดาวทัศน์เราไปเท่าไหร่นะครับ ถ้ายิ่งทำมากก็ กดลงมากนะครับ มันมีปัจจัยหลายอย่างในการที่จะเราขยับ แต่ไม่ได้ มีผลมากถ้าพื้นที่ปีกไม่มากนักนะครับ หรือมันเบามากๆนะครับไม่ค่อยมีผลเท่าไหร่ แต่ถ้ามีพื้นที่ปีกเยอะหรือไม่น้ำหนักปีกเยอะมีผล ดาวทัศน์อะไรพวกนี้ครับ0 องศา 3 องศาอย่างนี้มันเกี่ยวกับเรื่อง CG เรื่องตำแหน่งการติดเสา ต้องไปเรียนรู้กัน เดี๋ยวลองร่อนให้ดูก่อน ครับผม เราก็จะลองร่อนดูสิยังไม่ได้ ปรับ ต้องใส่หางแป๊บนึงครับ เรามาลองร่อนดูครับ ไปแล้วร่อนเสร็จก็จะมาลองครับ ก็ลม จาก ใบไม้ที่ ข้างบนก็ เครื่องบินเราก็มีความเสี่ยงพอสมควร นะครับที่จะไม่ได้คืนแล้วก็อย่าหมุนเยอะ ครับ พอให้รู้ว่ามัน วิถีวงเลี้ยวเป็นยังไง นะครับหัวเชิดไหมหัวทิ่มไหมอะไรมาเนี่ยก็จะได้ปรับ เสา เราก็จะได้มาร์กไว้เราถอด เก็บรอ เวลาที่เหมาะก็ลองบิน ครับหมุนหมุนนิดนึงนะครับ โอเค เขาจะเลี้ยวขวา นะครับหัวไม่ค่อยเชิดเท่าไหร่ ใช้ได้ครับแล้วก็ พอบรรยากาศหรือว่าลมนิ่งๆเราก็มาลองกันนะครับ